เราจะมาเริ่มจากการขึ้นทางด่วนนะคะ ไปลงพระรามสอง พอลงพระรามสองเราก็มุ่งตรงไปสมุทรสาครเลยค่ะ ตามป้ายบอกทางเขาจะมีป้ายบอกทางอยู่ พอเราเข้าตรงสมุทรสาครเราจะวิ่งไปที่ตลาดมหาชัยนะคะ แต่เราจะไปจอดรถตรงหลังศาลหลักเมืองค่ะ ก็จะมาตามทางตรงท่าที่จะข้ามไปท่าฉลอมเนี่ยแหละค่ะ ด้านหน้านี้ค่ะ อันนี้ข้ามไปท่าฉลอมได้นะคะ เราเลี้ยวขวาเลยค่ะ เพื่อไปจอดด้านหลังศาล ที่จอดรถเยอะมากค่ะ อันนี้เราจอดได้หมดเลยนะคะ ตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นไป ตรงข้างหน้านี้ก็จอดได้ค่ะ แต่ที่จะไปจอดนี่จะไปจอดด้านในนะคะ ที่มาวันนี้เนี่ยคือรถไม่เยอะนะคะ แล้วคนก็ไม่เยอะ มาตั้งแต่เช้ามืดตีห้าครึ่งอะค่ะ พอเราจอดรถเรียบร้อยปุ๊บ เราก็จัดการเลยค่ะ เดินย้อนกลับมาเพื่อจะเข้าทางตลาดนี่เป็นทางเข้าค่ะ แต่อันนี้เราจะเข้าไปตรงตลาดสดก่อนนะคะ โดยตั้งหลักจากตลาดแม่พ่วง แต่เราจะแวะซื้อปลาทูแม่กลองก่อน อันนี้จากแม่กลองแท้ค่ะ แล้วก็อร่อยมากเจ้านี้ เนี่ยค่ะ ถ้าตลาดแม่พ่วงตรงนี้นะคะ ซ้ายมือก็จะเป็นตลาดกุ้ง ขวามือเป็นตลาดปลานะคะ เราจะมาเริ่มต้นจากตลาดปลาก่อนนะคะ ด้านซ้ายมือ เข้าไปเลยค่ะ ข้างในจะมีให้เลือกหลายเจ้ามากเลยนะคะ แล้วก็มีทุกปลาค่ะ อันนี้ปลาอินทรีนะคะ เป็นตัวอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นตัวใหญ่อย่างเงี้ยโลนึงสองร้อยสี่สิบ ถ้าเล็กก็โลนึงสองร้อยยี่สิบค่ะ พอเราเลือกแล้วเนี่ย ชั่งแล้วเรียบร้อย อันนี้ปลาหมึกนะคะ ปลาหมึกก็จะมีหมึกดอง แล้วก็หมึกกล้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกว่าจะโลประมาณโลนึงสองร้อยกว่าบาทนะคะ เนี่ยค่ะ พอเราสั่งเขาชั่งเรียบร้อย เขาก็ทำให้เราเองเลยค่ะ ก็คือเราจะให้เขาหั่นเป็นท่อนหรือจะแล่ก็แล้วแต่ อันนี้ปลากระพงแดงนะคะ โลละร้อยเจ็ดสิบ เดี๋ยวเขาก็จัดการควักไส้ขอดเกล็ดให้เราเรียบร้อยค่ะ มีหลายเจ้ามากเลยค่ะ อันนี้พอดีซื้อเจ้าประจำ เขาจะใส่ถุงเรียบร้อยเลยค่ะ แล้วเราก็จ้างคนเข็นมานะคะ ถ้าเรามีตะกร้าคงไม่ไหวอะค่ะ ก็ต้องให้เขาเข็นจะสะดวกกว่า ต่อไปเราจะไปตลาดกุ้งนะคะ ตลาดกุ้งนี่คือแบบเขาจะขายกันเป็นส่งเลยค่ะ ส่งกันเป็นแบบเข่งๆ เข่งหนึ่งเป็นยี่สิบกิโล สามสิบกิโลก็แล้วแต่อะค่ะ แต่อันนี้ไม่ได้เข้าไปนะคะ เพราะว่าคนเยอะมากค่ะ ก็ซื้ออยู่ด้านข้างๆ ก็จะเป็นแบบประมาณว่าเขาอาจจะแบบขายส่งกันเสร็จแล้ว อันนี้ก็เหลือเกินมา มีเหลือเท่าไหร่อะไรก็ขายในราคาอาจจะแพงกว่ากันนิดนึง แต่ก็ไม่ต้องไปเบียดเสียดค่ะ อันนี้เป็นกุ้งทะเลน้ำลึกเลยนะคะ ตัวใหญ่มากค่ะตัวนี้ อันนี้เป็นกุ้งเลี้ยงค่ะ แต่เป็นเลี้ยงแบบเลี้ยงน้ำเค็มเลี้ยงธรรมชาตินะคะ อันนี้เราจะเดินย้อนกลับแล้วนะคะ ข้างทางก็มีทุกอย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพืชผักสวนครัวผลไม้ของแห้ง หอยดอง ปลาสลิด ปลาเค็ม มีทุกอย่างเลยค่ะ แล้วก็อาหารทะเลบางส่วนก็จะมีมาขายอยู่ข้างทางด้วยนะคะ ก็แล้วแต่เลือกซื้อหากันได้เลยค่ะ ตามสะดวก เนี่ยค่ะ ปูด้วย แต่ปูรอบนี้ไม่เยอะนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ